สารโปรโมชั่นต่างๆนะคะ ในเรื่องของเว็บไซต์ใหม่ที่ขึ้นมาในจอมือถือเราในวันนี้นะคะอุ้ยมันเป็นงุนงุนงงงอะไรกันแน่อะไรอย่างนี้นะเนาะอ่าวันนี้เราก็จะมารับข่าวสารกันนะคะค่ะ วันนี้เราก็มีโค้ชและก็วิทยากรผู้มากด้วยความรู้และก็ประสบการณ์นะคะ ประสบการณ์ของท่านนะคะอ่าก็เป็นบุคคลที่ประสบความสำเร็จในเรื่องของสารตั้งต้นเอนไซม์เจนีฟู้ดนะคะ เป็นอายุน้อยร้อยล้านไปเรียบร้อยแล้วนะคะอ่าถือว่าเป็นบุคคลที่ประสบความสำเร็จ แล้ววันนี้มามองเห็นโอกาสในอูตอนอีกค่ะ ก็มีการตั้งเป้าหมายแล้วก็ลงมือทำนะคะ วันนี้ท่านประสบความสำเร็จนะคะ ในเรื่องของการสร้างทีมด้วย แล้วก็มีความรู้ในเรื่องของการเปิดเว็บไซต์ต่างๆนะคะ แล้วก็ดูในเรื่องของอ่าข่าวสารแล้วก็ทิศทางของเหรียญด้วยนะคะ วันนี้ท่านจะมาแชร์แบ่งปันให้กับทุกท่านนะคะ วันนี้ก็ต้องขอต้อนรับโค้ชอุเทนตาคำค่ะเรียนเชิญค่ะ
ขอขอบคุณครับพี่จีเจนครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านอ่า อ่าที่ได้มาแชร์ประสบการณ์ในเช้านี้นะครับ แล้วก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับในห้องนี้ด้วยครับ ครับขอขอบคุณพี่พลคนขอนแก่นครับที่ได้เปิดโอกาสให้ผมมาประสบความสำเร็จอีกครั้งหนึ่งกับ ULTRON MAVIE จากครั้งที่แล้วที่เราประสบความสำเร็จสูงมากเลยในส่วนของเจนี่ฟู้ดครับทุกวันนี้ผมก็ยังจำหน่ายอยู่ มีหลายท่านในที่นี้ก็สั่งซื้อของผมเข้ามาก็ขอบคุณมากเลยนะครับ ผมก็ให้ราคาส่งเลยทุกคน <laughs> โอเคครับ วันนี้เราก็มีข่าวดีครับ เพราะว่า ราคาเหรียญเราเราขึ้นไปสู่ all time high ในช่วงนั้นอยู่ที่สามบาทห้าสิบเจ็ด ช่วงนี้มีการย่อให้เราซื้อครับ ถือว่าเป็นข่าวดีเลยทีเดียว เพราะเราซื้อเหรียญจะได้มากขึ้นนะครับ วันนี้เงินดอลลาร์เอ่อหนึ่งอูตอนของเราจะอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์แปดหกสี่สี่ ครับ จะตกเป็นเงินบาทอยู่ที่สองบาทเก้าสิบเก้าสตางค์ครับผม ถือว่ามีการย่อให้เราได้ซื้อตามกลไกของตลาดส่วนของ Blockchain Layer วันนะครับ ก็ ให้เขาครับตัวเลขทั่วโลกที่มีการสมัครสมาชิกเข้ามานะครับ ผู้ที่ถือครองเหรียญครับ เพิ่มเข้ามาอย่างต่อเนื่องครับ วันนี้อยู่อยู่ที่ แปดหมื่นเจ็ดพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด Account ทั่วโลกครับ ส่วนของ Transaction จะอยู่ที่ สี่ล้านแปดแสนสี่หมื่นสี่ร้อยแปดสิบแปด Account สี่ล้านแปดแสนสี่หมื่นสี่ร้อยแปดสิบแปด Transaction นะครับผม จำนวนซื้อขายกระดาน Exchange ด้านนอกครับ เพิ่มขึ้นเท่าตัวเลยครับ เมื่อสองอาทิตย์กว่าๆปกติเราจะอยู่ สามสิบ ล้าน เมื่อเข้าบล็อกเชนตัวเข้า Exchange ตัว เอ็กซ์ ที ดอท คอม ตอนนี้ volume ในการซื้อขายแตะเข้าไปอยู่ที่ ห้าสิบแปด ล้านแล้วครับ ถือว่าสูงเลยทีเดียวของตัวเลข ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเมื่อวานนะครับ อันดับ สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย เหรียญครับ วันนี้ แปดร้อย เหรียญเข้าไปแล้ว อ่า อันดับของเรานะฮะ ขึ้นอันดับโลกครับ ใน Coin Market Cap อยู่ที่ สองพันเจ็ด ร้อยสามสิบสี่ ครับ อันดับก็ถือว่าเป็นเหรียญที่โตเร็วมากเลยนะครับ ถือว่าขึ้นอันดับที่ สองพันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ ใช้เวลาแค่ แปด เดือนนั่นเองครับผม ครับวันนี้ในส่วนของบล็อกเชนของโลกครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก บล็อกเชนทั่วโลกครับ เราใช้เวลา แปด เดือนขึ้นมาอยู่อันดับที่ สิบเอ็ด ของบล็อกเชนโลกครับ ครับ ด้วยมูลค่า staking อยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ ล้านดอลลาร์ครับ จะเห็นว่าในราย หนึ่ง เดือนเนี่ยครับ ตัวเลขของเราจะสูงกว่าบล็อกเชนโลกอย่าง Ethereum อย่าง บี เอส ซี หรืออย่าง Tron เอง ของเราบวกมาในเดือนนี้อยู่ที่ ยี่สิบสองจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ก็สูงกว่าทุกบล็อกเชนที่เป็นอันดับต้นๆของโลกครับ เราก็ถือว่าอันดับที่ สิบเอ็ด อนาคต ก็แน่นอนของเราก็ อยู่กำลังขยับขึ้นอย่างต่อเนื่องก็อันดับหนึ่งระดับสองของเราก็น่าจะไม่ยากครับ เพราะว่าเราเปิดมาแค่ แปด เดือนเอง Ethereum เปิดมา สิบสอง ปีแล้วครับ จะเห็นว่าตัวนี้ส่วนของ มูลค่า staking เนี่ยครับ บางท่านในที่นี้จะเป็นท่านใหม่เพิ่งเข้ามาใหม่ staking ครับก็คือการซื้อแพ็กเกจครับเข้ามา ถือครองเหรียญครับ ULTRON ของเราเองครับ หรือว่าถือครองเหรียญส่วนอื่นๆ ที่เป็นกลุ่มของ staking ครับ ช่วงนี้สถาบันการเงินธนาคารต่างๆ รวมถึงนักลงทุนเนี่ยมีความเชื่อมั่นเรื่องของ การเข้ามาถือครองเหรียญคริปโตเคอเรนซีซึ่งเป็นบล็อกเชน layer one มากเลยทีเดียว จากเหตุการณ์ที่แบงก์ที่ธนาคารมีการล้มขึ้นมานั่นเองนะครับ มูลค่าการ staking กับ ULTRON เนี่ยครับจะได้มากกว่าธนาคาร หลายปีเลยทีเดียว เพราะตอนนี้ ULTRON ของเรามีการ staking ได้วันละ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ของเหรียญนะครับ คือคือกำไรที่เราได้จากเหรียญนะครับ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ก็ตกเดือนละ หกเปอร์เซ็นต์ ถึงมิถุนายนนี้ หลังจากมิถุนาจะอยู่ที่เดือนละ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ <coughs> ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงเลยทีเดียว เพราะว่ามูลค่า staking ก็จะมากขึ้นตามลำดับ ถ้าเราดูจากกราฟนะครับ คนก็หันเอาเงินธนาคารนิ่งๆครับเข้ามาส่วนของ staking กันมากขึ้นอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับ ครับตอนนี้ บิตคอยน์ครับกลุ่มคริปโตเคอเรนซี <coughs> มีการขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ เพราะว่า ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนเลยแล้วกันเนาะผมขออนุญาตว่าเป็นจุดเปลี่ยนเลย เพราะว่าธนาคารโลกนะครับมีการล้มขึ้นมาถึง สาม ธนาคารที่อเมริกาครับทำให้คนเนี่ยครับไม่เชื่อมั่นเรื่องของเงินฝากครับ ในแบงก์ครับก็เลยเอาเงินเข้ามาซื้อกลุ่มคริปโตเคอเรนซีและก็ทองคำก็เห็นตัวเลขการขึ้นอย่างต่อเนื่องครับของเราก็ขึ้นตามไปด้วยครับ ครับตอนนี้ULTRON ของเรานะครับมีการซื้อขายผ่านกระดาน Exchange ด้านนอกครับรวมถึง Staking ครับ หลายๆ Exchange ตอนนี้เรามีอยู่ที่ เอ็กซ์ ที ดอท คอม ครับก็มีการซื้อขายต่อเนื่อง Super อี เอ็กซ์ ครับ ครับ Pancake Swap ครับ ดี อี เอ็กซ์ แล้วตอนนี้ list ของเราอยู่ที่อันดับหนึ่งก็คือ Binance ครับมี list จ่ออยู่แล้วครับ ก็คือมี list ที่กำลังจะเตรียมซื้อขายจริงครับที่ Binance แล้วก็มีอันดับสองก็คือ Coinbase ก็ list อยู่แล้ว CoinGecko ด้วยครับหลายอัน ตอนนี้มีการ list อยู่ ถ้า ถ้ามีการซื้อขายในกระดานหลักๆเนี่ยเหรียญของเราจะพุ่งมากกว่านี้แน่นอนครับ เพราะว่า กระเป๋าเงินใหญ่ๆเนี่ยจะอยู่ที่ส่วนของ Binance ใหญ่ระดับล้านล้านดอลลาร์เลยทีเดียว ถ้าเราเข้าไปเป็นเหรียญเกิดใหม่ซึ่งเป็น Blockchain Layer วันเนี่ยราคาของเหรียญเราจะขึ้นทันที แต่ตอนนี้เราโชคดีที่ยังไม่เข้าเพราะว่าเรายังจับเหรียญในราคาต้นน้ำอยู่ที่ สาม บาทอยู่นั่นเองนะครับ อันนี้ก็มูลค่าซื้อขายจริงของกระดาน เอ็กซ์ ที ดอท คอม ผมเอามาเมื่อเช้านะครับ ส่วนของวันนี้ผมก็ยังเช็ค ดี อี เอ็กซ์ ทู อยู่ครับ ดี อี เอ็กซ์ ทู ยังให้คะแนนตัว ULTRON อยู่ที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ดี อี เอ็กซ์ นี่ก็จะเป็น Decentralized Exchange ตัวหนึ่งครับ ก็จะมีการให้คะแนนนะครับ ส่วนของเหรียญต่างๆครับ ส่วน ULTRON เราได้ถึง เก้าสิบ เก้าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าความเร็วในการซื้อขายเหรียญครับ จำนวนสมาชิกที่มากครับ แล้วก็ส่วนของค่าธรรมเนียมที่ต่ำ นั่นเองครับวันนี้เราซื้อ ULTRON หนึ่งร้อย ดอลลาร์ก็ประมาณ สามพันห้าร้อย จะเห็นว่าวันนี้เราได้ ULTRON มากขึ้นครับ ปกติเราได้แค่พัน พันเดียว หรือว่าต่ำกว่าพันไปแล้ว แต่วันนี้เราสามารถซื้อได้หนึ่งร้อย หนึ่ง หนึ่งร้อย ดอลลาร์ จะได้อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ยู แอล เอ็กซ์ ครับ แต่ถ้าแพ็กเกจใหญ่ สามแสน นะครับ ก็จะได้อยู่ที่ สี่ล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด ULTRON นั่นเองนะครับ ก็ถือว่ายัง ก็ถือว่าเป็นข่าวดีเพราะเราซื้อได้มากขึ้นนะครับ ครับจะเห็นว่า Bitcoin ครับขึ้นแตะไปแล้วครับ ระดับถึงหนึ่ง Bitcoin อยู่ที่ เก้าแสน บาทนะไทยเลยนะครับ วันนี้ก็ย่อลงมาเหลือ แปดแสนสี่หมื่น อย่าง Ethereum เองก็ขึ้นไปถึงระดับ หนึ่ง เหรียญก็คือ หกหมื่น บาทแล้วครับ ก็ถือกลุ่ม Cryptocurrency ซึ่งเป็น Blockchain Layer วัน ก็มีการขยับตามภาวะเศรษฐกิจครับนั่นเองนะครับ ส่วนทองคำก็เมื่อคืนก็วิ่งทะลุขึ้นไปครับถึง หนึ่งพันเก้าร้อย อ่า สิบ ยี่สิบ ออนต่อดอลลาร์สหรัฐครับ มีการย่อลงมาเหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ออน ก็ประมาณ สามหมื่นหนึ่งพัน โดยประมาณนั้นราคาเช้านี้นะครับ ตามเงินบาทไทย เพราะว่าภาวะของเงินเฟ้อของอเมริกาค่อนข้างสูงอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแนวโน้มเฟดก็อาจจะขึ้นดอกอัตราดอกเบี้ยอีกครับ เพื่อที่จะ ระงับเงินเฟ้อครับ ซึ่งทำให้เกิดปัญหาธนาคารล่มนั่นเองครับ ก็เลยเป็นปัจจัยที่ทำให้เงินทุนเนี่ยครับไหลเข้ามาในส่วนของคริปโตเคอเรนซีครับ แล้วก็ส่วนของทองคำนั่นเอง อันนี้ผมถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนเลยนะครับของรอบนี้เลย เพราะว่า บิตคอยน์รอบนี้ครับจะอยู่ที่ราคา สองแสนห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐต่อหนึ่ง บิตคอยน์จะอยู่ที่ แปด ล้านบาทเลยทีเดียว ส่วน ULTRON ของเราก็อยู่ในตาม roadmap ครับเราก็ขึ้นอย่างต่อเนื่อง แต่ราคาเป้าหมายของ ULTRON ของเราจะอยู่ที่เหรียญละ หกหมื่น บาท เหมือนกับราคา Ethereum นั่นเองนะครับ รบกวนท่านปิดไมค์ด้วยนะครับ ครับผม
ค่ะรบกวนท่านสมาชิกนะคะเอ่อสำรวจไมค์ของทุกท่านเองด้วยนะคะว่าปิดหรือยังนะคะ อ่าเสียงเข้ามาในห้องการประชุมค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหลค่ะ อืม
ขออนุญาตครับ ขออนุญาตครับ ท่านที่เข้ามาในห้องประชุมแล้วนะครับ
อ่าโอเคค่ะลุง
ท่านที่เข้ามาในห้องประชุมแล้วปิดไมค์ด้วยครับ ท่านที่เข้ามาห้องประชุมแล้วปิดไมค์ด้วยครับ ขอบคุณครับ เชิญครับ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณมากเลยครับไม่เป็นไรครับเพราะบางทีก็ <laughs> ลืมเหมือนกันนะโอเคครับวันนี้ก็มีข่าวส่วนของอัปเกรดจากทางบริษัทครับที่ดูไบครับก็เดี๋ยวผมเข้าไปติดตามข่าวการติดตามข่าวนะครับวันนี้ผมจะให้ทุกท่านนะครับ มีการใช้เครื่องมือครับก็คือตัวทุกอย่างเลยจะอยู่ในส่วนของเครื่องมือครับตั้งแต่ Back Office เองตั้งแต่ ULTRON Foundation นะครับงั้นเราไปดูเครื่องมือที่เราสามารถใช้กันได้นะในการอัปเดตข่าวสารเช้านี้ครับสั้นๆนะผมก็เอาเครื่องมือตรงนี้เอาไว้ในไลน์กลุ่มประชุมสดนี้เลยครับก็เครื่องมือตรงนี้ก็จะอยู่ในส่วนของตรงนี้นะครับผมก็เอามาวางใหม่เนาะเดี๋ยวผมจะส่งในไลน์กลุ่มให้อีกต่างหากนะครับ เครื่องมือตรงนี้ก็จะมีให้เราใช้อยู่หลายส่วนนะครับตั้งแต่ Back Office ครับ MAVIE Back Office ก็จะใช้เครื่องมือนี้ครับก็คือสามารถจะเข้า Back Office ได้เลยครับ ครับอันนี้ก็คือ Back Office ส่วนของ ยู เอ เอส Scan ติดตามเกี่ยวกับ Transaction ครับท่านสามารถจะใช้เครื่องมือตรงนี้ได้เลยเนาะที่ทางบริษัททำออกมาส่วนใหญ่ผมก็จะเข้ามาดูในส่วนของการติดตามงานนะครับก็คือติดตามข่าวสารของบริษัทครับวันนี้ผมก็จะพาท่านไปดูเรื่องของการติดตามข่าวสารของบริษัทครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ เอ่อ การติดตามงานของบริษัทก็จะมีผ่านเข้ามาในช่องทางนี้ครับก็ วันนี้ครับมันจะมีส่วนของวันที่สิบเจ็ดเนี้ยครับเวลา สามโมง ของ สาม สิบห้านาฬิกาของเวลา ซี อี ที นะฮะเวลา ซี อี ที นี่จะเป็นเวลาของโซนยุโรปครับจะเป็นจะเวลาเป็นเวลาไทยอยู่ประมาณเดี๋ยวผมขออนุญาตดูสักครู่นะ อ๋อครับโอเคครับเป็นเวลาสิบเจ็ด สิบห้า สิบห้านาฬิกา ซี อี ที นะก็เป็นเวลานี้เลยโอเคครับวันที่สิบเจ็ดนี้ก็จะมีส่วนของอ่า อ่าที่เขา Mavi Vision ครับ Road to หนึ่งร้อยล้านครับ Millions ครับแล้วก็ Uton Blueprints ครับ Disruption Finance ครับอันนี้ก็จะมีเป็นแบบนี้เนาะก็เข้าไปดูติดตามกันในส่วนของ ข่าวสารต่างๆเหล่านี้ครับได้จาก กับ Uton เนี่ยครับก็จะเป็นการ นโยบายต่างๆของบริษัทครับแจ้งมีการแจ้งออกมาและมีการอัปเดตต่างๆครับ เวลาวันวันที่ สิบเจ็ด นะ เวลาบ่ายสามนะครับผมก็สามารถติดตามได้ผ่านช่องทางต่างๆครับ ตอนนี้ก็จะมีหลายช่องทางเนาะก็มีตั้งแต่ Twitter ครับ Instagram ครับ Facebook ครับครับต่างๆเหล่านี้ครับกดเข้าไปได้ติดตามได้เลยนะครับ ในลิงก์นี้ครับ ULTRON Social Channel ครับก็สามารถเข้าไปดูจากในลิงก์ตรงนี้ได้เลยครับผมโอเคครับ วันนี้ก็ถือว่าส่วนสำคัญเนาะไฮไลท์ครับ ครับตอนนี้วันนี้เราจะมาพูดถึงครับผลกระทบครับ และในในส่วนของด้านดีของส่วนของคริปโตเคอเรนซีแล้วก็ส่วนของทองคำแต่วันนี้เราจะมา มามองในด้านดีของคริปโตเคอเรนซีซึ่งเราถือว่า ULTRON เนี่ยเป็นเหรียญบล็อกเชน layer one นะครับ หลายๆท่านถามว่า ULTRON ของเราจะอยู่ได้นานไหมครับ เราก็เลยมองว่า ULTRON ของเราเป็นบล็อกเชน layer one ครับ เราต้องมองไปว่า Bitcoin เป็นบล็อกเชน layer one ตอนนี้อยู่มา สิบห้า ปีแล้วครับ ก็ยังอยู่ถึงทุกวันนี้ Ethereum ตอนนี้เหรียญละ หกหมื่น ครับ เมื่อเมื่อคืนตอนนี้ ห้าหมื่น เกือบ หกหมื่น นะนะ ก็อยู่มา สิบสอง ปีแล้วครับ ก็ยังอยู่ทุกวันนี้ แล้ว ULTRON ของเราก็เป็นบล็อกเชน layer one ครับ เปิดมา แปด เดือน เมื่อ Ethereum Bitcoin ยังอยู่ เราก็ยังอยู่ครับ เพราะว่าเราเป็นเหรียญบล็อกเชน layer one เหมือนกันครับ ส่วนใหญ่เหรียญที่เราเห็นจากด้านนอก เปิดมาแล้วก็ปิดไป เปิดมาแล้วปิดไป ตรงนี้ตรงนั้นไม่มีบล็อกเชนนะครับ เขาเรียกว่าเป็นเหรียญครับโทเค็นเฉยๆนะครับ อยู่บนหลังชาวบ้านอาจจะเป็น ไบ Binance ครับ Ethereum พวกนี้ก็คือจะเป็นอยู่บนหลังชาวบ้าน ไม่ได้มีบล็อกเชนของตัวเองครับ เราเป็นเหรียญบล็อกเชน layer one ที่มีบล็อกเชนของตัวเอง และอยู่ที่ดูไบของเราจะอยู่ได้นานตับตาบเท่านานครับ เพราะว่าเราเป็นบล็อกเชน layer one นะครับ ตอนนี้จะเห็นว่าความมั่นใจของธนาคาร ถ้าผมเอาเงินฝากไว้ที่ธนาคารเนี่ยครับ ถ้าแค่เป็นที่อเมริกานะครับ ก็คือเงินเนี่ยของเราก็ก็ตอนนี้ก็โชคดีที่เฟดเข้ามามาดูแลแล้วเราก็สามารถถอนได้ แต่ถ้ามันเลวร้ายสุดเราถอนไม่ได้ล่ะ เราจะทำยังไงดีครับ ซึ่งซึ่งของไทยเราก็ประกันไว้แค่ล้านเดียว เราไม่ไม่ต้องวิตกกังวลนะ แต่ถ้าเรามีทางเลือกที่ดีกว่าล่ะ ถ้าเราเอาเงินส่วนของธนาคารเนี่ยฝากไว้กินดอกแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ต่อปีเนี่ยครับ เราก็โดนหัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ย ถ้าเรามามาถือ ULTRON เนี่ยซึ่งเป็นบล็อกเชน layer one เนี่ยครับอ่าเราได้ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ต่อวันตกปีละเดือนละ หกเปอร์เซ็นต์เนี่ยครับ ก็มากกว่าธนาคารตั้งสตั้ง หก ปีเลยทีเดียว แค่เดือนเดียวเนี่ยครับ ปีหนึ่งของเราเนี่ยเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ต่อปีเลยนะ ปีต่อไปก็อยู่ที่ สามสิบหก ก็ถือว่ามากกว่าธนาคารมากมายเลย อันนี้ก็คือเรามีทางเลือกที่ดีกว่า แต่มูลค่าของเราจะมากกว่า เงินที่เราถือเป็นเงินสดหรือธนาคารจะมากกว่า เรายกตัวอย่างเราฝากเงินธนาคารอยู่ที่ หนึ่งแสน บาท ปีนึงเราได้ดอกเบี้ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็อ่าก็ตกอยู่ที่ประมาณอ่า หนึ่งแสนแล้วก็ได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ประมาณ อยู่ที่ หนึ่งพัน บาท แล้วก็ต้องเสียภาษีอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่เราถอนออกมาก็ได้ หนึ่งแสนหนึ่งพัน บาทครับ ถ้าไม่ได้หักภาษีนะ เราได้แค่ หนึ่งแสนหนึ่งพัน บาท แต่ถ้าเอา หนึ่งแสนหนึ่งพัน บาทครับ มาซื้อเหรียญอูตอนไว้ครับ เมื่อ อ่า มิถุนาหกห้า ตอนนี้ก็ แปด เดือนครับ มูลค่าเหรียญของเราขึ้นไปสูง ขึ้นไปสักหนึ่งบาทเริ่มต้น ตอนนี้ขึ้นไป สาม บาท อยู่ที่ราคา สาม บาท เท่ากับบวกขึ้นมาอยู่ที่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้มูลค่า หนึ่งแสน ของเราที่ถืออูตอนไว้จะมีมูลค่าถึง สามแสน บาทเลยทีเดียว เห็นไหมครับว่าเราถืออูตอนเนี่ยมันเพิ่มมูลค่ามากกว่าเงินที่ธนาคารที่เราถือไว้ แล้วส่วนของที่เราได้ทุกวัน ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ หรือ หกเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนก็มากกว่าแน่นอน จะเห็นว่าช่วงหลังเนี่ยตัวเลขของการที่จะมาถือครองเหรียญเนี่ยมากขึ้นมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพราะว่าเราได้มากกว่าธนาคารนั่นเองนะครับ แน่นอนครับบางท่านก็จะมีการกระจายความเสี่ยงก็จะฝากธนาคารบ้างมาซื้ออูตอนบ้างก็อยู่ที่ท่านพิจารณาเนาะเพราะว่าการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ผมทำผมก็เก็บอูตอนอยู่ทุกวัน เพราะว่าอูตอนมันได้มากกว่าเงินที่ผมฝากเอาไว้นะครับ ครับตอนนี้ก็โรเบิร์ตคิโยซากิครับก็ยังบอกอยู่ดีว่าก่อนที่จะเกิดวิกฤตธนาคารล่มครับโรเบิร์ตก็จะบอกอยู่ตลอดเวลาว่าให้ถือทองคำเอาไว้ ทองคำไม่ใช่ซื้อผ่าน อี ที เอฟ กองทุนต่างๆ ไม่ซื้อนะครับ ให้ถือเป็นเงินสดทองคำแท่งเอาไว้นะครับ ก็คือถือทองจริงๆเอาไว้เลยครับ เป็นเรียวทองคำเลย แล้วก็ให้ถือแลกเงินครับ โรเบิร์ตบอกแลกเงินถูกที่สุดในโลกนะตอนนี้ ให้ถือแลกเงินเอาไว้ แล้วก็ โรเบิร์ตก็ให้ถือ Bitcoin หรือว่า Cryptocurrency ซึ่งเป็น Blockchain Layer วัน ก็เหมือนกับอูตอนครับ โรเบิร์ตให้ถืออยู่สามอย่างนั่นเอง ส่วนใหญ่โรเบิร์ตคิโยซากิจะซื้อจะถือทรัพย์สินมากเลยทีเดียว เป็นส่วนของอสังหาริมทรัพย์ โรเบิร์ตถืออยู่ตอนนี้ หกพัน กว่ายูนิต ที่ผมทราบเพราะว่าผมอ่านหนังสือโรเบิร์ตตั้งแต่สมัยผมเรียนแล้ว ทุกวันนี้ผมก็ยังอ่านอยู่เนาะ ก็ถือว่า ถือว่าโอเค ผมก็ทำตามนี้นะครับ การถือเหรียญของอเล็กซิสครับ เป็นเคสตัวอย่างครับ อเล็กซิสจะเหมือนกับเราณตอนนี้เลยครับ เมื่อ สิบ ปีที่แล้ว ตอนนั้นอเล็กซิสตัดสินใจครับ ถือเหรียญเอาไว้ครับ แม้แต่เสียงข้างนอกจะบอกว่ายังไงก็ตามไม่สนใจ เขาก็เลยตัดสินใจถือเหรียญ Ethereum ไว้ในตอนนั้นที่ ห้าหมื่น Ethereum ในราคา Ethereum ละ สิบ บาท ก็ใช้เงินประมาณ ห้าแสน เขาตัดสินใจถือถือเหรียญ Ethereum ไว้ราคา สิบ บาท อยู่ที่ ห้าหมื่น Ethereum ครับ หลังจากนั้นครับ เขาก็เก็บ Ethereum ไว้อย่างต่อเนื่องครับ เป็นเวลา สิบ ปีต่อมา ถ้าอเล็กซิสนะครับ ขาย Ethereum ในราคา หกหมื่น ตอนนี้ครับ เอา หกหมื่น บาทเนี่ยต่อหนึ่ง Ethereum คูณด้วย ห้าหมื่น Ethereum นะครับ ที่ถือไว้ เขาอเล็กซิสจะมีทรัพย์สินนะวันนี้จะอยู่ที่ สามพัน ล้านบาทเลยทีเดียวครับ ถ้าเรามองถึงสภาพเศรษฐกิจแบบนี้ ถ้าเรามีเงินอยู่ที่ ห้าแสนเหมือนอเล็กซิสครับ เราจะไปทำอะไรให้ได้ทรัพย์สินมูลค่าตั้งหลักพันล้านหลักร้อยล้านล่ะ ตอนนี้ก็คงยังไม่มีเนาะ แต่ว่าสำหรับอูตอนก็คือเป็นโอกาสทอง อันนี้คือเคสตัวอย่างสำหรับบางท่านที่ยังที่ยังกำลังดูอยู่ว่าจะทำยังไงดีนะสำหรับธุรกิจต่อไปในอนาคตนี้ครับ ผมก็เลยจะบอกว่าถ้าสำหรับธุรกิจผมเอง ผมก็จะถือเหรียญอูตอนให้มากที่สุดครับ เพราะว่าเหรียญอูตอนมันมีมูลค่าเพิ่มครับผม ครับ อันนี้ก็คนอเมริกันส่วนใหญ่ตอนนี้จากผลการวิจัยของ Coinbase ครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของคนอเมริกันครับ แล้วก็คนทั่วโลกตอนนี้กำลังถือเหรียญคริปโตเคอเรนซีซึ่งเป็นเหรียญบล็อกเชน Layer วันครับมากขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ เพราะว่าเงินตอนนี้จะกลายเป็นเงินกระดาษแล้วครับ เพราะว่าเงินมันเฟ้อ อนาคตมูลค่าของเงินก็จะน้อยลงไปเรื่อยๆ สังเกตจากที่เราไปซูเปอร์มาร์เก็ตไปตลาดเราซื้อของด้วยจำนวนเงินเท่าเดิมเราได้ของน้อยลงเนาะ เพราะว่าของมันแพงเงินมันเฟ้อนั่นเองนะครับ ครับ ULTRON ของเราโครงสร้างพื้นฐานที่แข็งแกร่งครับ ตอนนี้ผู้คนทั่วโลกกำลังถือเหรียญ ULTRON อยู่ครับ มูลค่าพื้นฐานของเราแข็งแกร่งที่สุดเลย เพราะว่าในการเปิด ULTRON ออกมาเราไม่ได้เข้าใน Exchange ใหญ่ แต่เราให้ผู้คนทั่วโลกถือ ULTRON ให้มากที่สุดผ่านระบบ Network ครับ เดี๋ยวผมให้ดูต่อไปเนาะ ตอนนี้ก็ส่วนของ MAVIE ของเราก็ค่อนข้างที่จะอัปเกรดต่างๆเพิ่มเข้ามา ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นรูปร่างที่หน้าตาสวยงาม แต่รายละเอียดต่างๆ เราก็ค่อยๆอัปเดตเข้าไปอย่างต่อเนื่องเนาะ ครับวันนี้เราซื้อเหรียญ ULTRON นะครับ เราสามารถซื้อได้ถูกกว่าในราคาตลาดด้วย ตอนนี้ราคาตลาดที่เราซื้อเข้ามาแพ็กเกจหนึ่งร้อยดอลลาร์เนี่ยจะตกอยู่ประมาณอูหนึ่ง ULTRON ประมาณสามบาทครับ แต่ถ้าเราซื้อเป็นแพ็กเกจสำหรับเราเป็นคนวงในที่อยู่ด้วยกันตอนเช้านี้ครับ อยู่ด้วยกันในผ่าน MAVIE เนี่ยครับ เราสามารถซื้อได้ถูกกว่าในราคาตลาด ให้ซื้อแพ็กเกจ หนึ่งพันห้าร้อย ดอลลาร์ขึ้นไปนะครับ เป็นเงินอยู่ที่ ห้าหมื่นสองพันห้าร้อย ณ วันนี้ครับ ขาดเหลือนิดหน่อย จะได้ ULTRON อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด ULTRON ครับ ถัวเฉลี่ยแล้วกับเงินที่ซื้อครับ จะตก ULTRON ละ สองบาทเจ็ดสิบเก้า สตางค์ ถ้าซื้อแพ็กเกจ หนึ่งพันห้าร้อย เพราะว่า ULTRON เพิ่มอูเพราะว่าทางบริษัทเพิ่มให้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ของเหรียญนะครับ เพิ่มให้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้ทั้งหมด หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด ULTRON จะตกถัวเฉลี่ยแล้ว สองบาทเจ็ดสิบเก้า สตางค์นะครับ แต่ถ้าสำหรับแพ็กเกจ ห้าพัน ดอลลาร์ขึ้นไปก็จะซื้อได้ถูกกว่าตลาดอีกครับ เพราะว่าทางโปรโมชั่นเขาให้มาเพิ่มอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ก็คือวันนี้ใช้เงินอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ก็จะได้ ULTRON อยู่ที่ หกหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด ULTRON ก็คือรวมแล้วเพิ่มให้อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะได้ ULTRON อยู่ที่ หกหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด ULTRON จะตก ULTRON ละ สองบาทหกสิบหก สตางค์ครับ ถ้าซื้อแพ็กเกจ ห้าพัน จะตก สองบาทหกสิบหก สตางค์นะวันนี้นะครับ แต่ถ้าแพ็กเกจที่ดีที่สุดก็คือจะเป็นแพ็กเกจ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย เราจะซื้อได้ถูกกว่าในราคาตลาดครับ ก็ใช้เงินประมาณ สี่แสนสามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ครับ จะได้ ยู แอล เอ็กซ์ เพิ่มครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รวมแล้วจะได้อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสาม ULTRON ครับ จะตก หนึ่ง ULTRON สองบาทห้าสิบสี่ สตางค์ครับ ก็จะถูกกว่าสำหรับแพ็กเกจ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับผม ครับด้วยโครงสร้างพื้นฐานของเราที่แข็งแกร่งครับ จะเห็นบางครั้งตลาดคริปโตจะแดงมีการเทขายออกมา แต่สำหรับ ULTRON เนี่ยครับมีการขึ้นอย่างต่อเนื่องแล้วเขียวตลอดครับ ช่วงนี้ก็มีการปรับฐานลงมาบ้างครับ เพื่อเป็นเป็นตามกลไกของตลาดคริปโตเคอเรนซีซึ่งเป็นบล็อกเชน layer one โครงสร้างพื้นฐานของเราแข็งแรงครับ ผมต้องพูดอย่างนี้เลยว่าโครงสร้างของเราแข็งแรงมากครับ เพราะว่าตอนนี้ครับผู้คนที่ถือเหรียญเนี่ยเหรียญของเราไม่ได้อยู่กับใครคนใดคนหนึ่งมาก เขาเรียกว่าวาฬไม่ไม่มี ส่วนใหญ่เหรียญเนี่ยจะกระจายไปออกไปคนละพันกว่าเหรียญครับหมื่นกว่าเหรียญแสนกว่าเหรียญประมาณนี้คือไม่อาจจะไม่ถึงเป็นคนหนึ่งร้อยล้านเหรียญตอนนี้ยังไม่เห็นยังไม่มี เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าการกระจายของเหรียญเราจะกระจายผ่าน Mavie Network โดยการซื้อแพ็กเกจเข้ามาเท่านั้นนะครับ ก็ตอนนี้ก็มีหนึ่งร้อยเหรียญสามร้อยเหรียญห้าร้อยเหรียญครับ รวมถึง สามหมื่น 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 ดอลลาร์ครับ ก็ตกอยู่ประมาณก็ สามหมื่น ดอลลาร์ก็ประมาณสี่ห้า สี่แสนกว่าเหรียญเองครับ สี่แสนกว่าเหรียญ ULTRON เอง ฉะนั้นโครงสร้างพื้นฐานของเราแข็งแกร่งครับ เพราะว่าผู้คนทั่วโลกกำลังถือเหรียญ ULTRON กันอยู่ครับ โดยไม่มีเจ้าเจ้าเจ้าใหญ่เจ้าใดเจ้าหนึ่งถือจำนวนมากๆเหมือนกับเราเหมือนกับที่เราเห็นจากด้านนอกกระดาน Exchange นะครับ ผมก็เลยเรียกโครงสร้างพื้นฐานนี้ว่าแข็งแรงที่สุดเลย เพราะว่าผู้คนถืออยู่ แปดหมื่นหกพัน Account นะตอนนี้ครับ ฉะนั้นการมารอบนี้ของดูไบเนี่ยค่อนข้างจะค่อนข้างจะมาอย่างแบบเหนือชั้นเลยทีเดียวครับ อันดับแรกครับ ก่อนที่จะเป็น ULTRON เกิดขึ้นเนี่ยเราใช้ทีมพัฒนาของ Ethereum ซึ่งตอนนี้ Ethereum ราคาเหรียญประมาณ หกหมื่น ต่อหนึ่ง Ethereum มาพัฒนา ULTRON ครับ ใช้เวลาในการพัฒนาทั้งหมด สอง ปีกับอีก หก เดือนกว่าจะมาเป็น ULTRON นั่นเองนะครับ ครับ ระยะเป้าหมายของเราใช้เวลาแค่ ห้า ปี เราจะขอราคาอยู่ที่ หกหมื่น เหมือน Ethereum ตอนนี้เรากำลังเร่งกระบวนการต่างๆครับ ทั้งตอนนี้ครับที่สำคัญเนี่ยเรากำลังเร่งกระบวนการในการให้กระจาย member กระจายสมาชิกเพื่อถือครองเหรียญให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ เพื่อจะให้เดินตาม roadmap แล้วก็ไต่ไปถึงราคา ห้าหกหมื่นนะตอนนี้ของ Ethereum นี่คือราคาเป้าหมายของเรานะครับ วิธีการดูไบรอบนี้มามาแบบเหนือชั้นก็คือให้ทุกคนทั่วโลกได้ถือ ULTRON เอาไว้ครับคนละจำนวนต่างๆ ตามกำลังที่เรามีครับ เสร็จแล้วครับ ULTRON ก็ดูไบก็ปล่อยตัว D Application ออกมาครับ ตอนนี้เราเสร็จแล้วอยู่ที่ ยี่สิบ D App ปีนี้จะให้เสร็จอยู่ที่ หนึ่งร้อย D App ครับ ตัวนี้ที่เสร็จแล้วก็จะมี ULTRON Stake ครับ ULTRON Swap พวกนี้ NFT ครับ ULTRON Finance ครับ Metaverse แล้วก็ Gaming สังเกตว่าจาก title ต่างๆเนี่ยครับ เราจะทาง ULTRON ทางดูไบจะเขียนว่า Disrupting ครับ Finance ครับ แบบนี้เลยนะ ก็คือจะมาปฏิวัติวงการธนาคารวงการ Finance ครับ วงการธนาคารครับ ยังไงเอ่ยครับเพราะเหรียญของเราขออนุญาตจะเรียกว่าเหรียญที่กินได้ครับ เพราะ D App ที่กำลังจะทำเสร็จแล้วครับ เราจะใช้ตัวสำหรับ ULTRON เนี่ยครับ จ่ายค่าต่างๆได้ครับ ก็คือเราจะใช้ผ่าน D App ครับ ก็คืออนาคตผมอยากจะกินกาแฟที่โพตุลินคาเฟ่ครับ ผมก็ใช้ ULTRON ของผมในกระเป๋าเงิน ผมจ่ายค่ากาแฟแบบนี้เนาะ หรือแม้แต่ DApp ตัวหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องบัตรเครดิตและเดบิตครับอนาคตผมก็ใช้ ULTRON ของผมครับ swap ไปที่บัตรเครดิตและเดบิตเดบิตผ่านระบบ D application ที่เรากำลังทำกันอยู่ตรงนี้ อนาคตผมก็จะใช้สำหรับ โรงแรมร้านอาหารครับน้ำมันต่างๆทางด่วน ผมก็ในห้างต่างๆที่รับบัตรผมก็ใช้ ULTRON แทนเงินสดนั่นเองครับ เมื่อเกิดการซื้อขายเกิดขึ้นจริงผ่านระบบ DApp แล้วครับดูไบจะมีรายได้มหาศาลเลยจากเรื่องของ transaction ครับเพราะหนึ่ง transaction หนึ่งนาทีเราทำได้สองแสน transaction ถ้าคูณเป็นวันเข้าไปก็กลายเป็นหลักล้าน transaction ต่อวัน เอา transaction คูณด้วย ห้า บาทหรือ สิบ บาทกำไรเนี่ย ดูไบจะมีรายได้มหาศาลเลย แต่สำหรับเหรียญของเราราคาก็จะพุ่งวิ่งขึ้นสูงขึ้นตามตามลำดับ เพราะว่ามีความต้องการของเหรียญสูง ราคาของเหรียญก็จะขึ้นตามไปด้วยนั่นเองครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมจะมาบอกเล่าเช้านี้ว่าเรากำลังอยู่ในช่วงของโอกาสทองแล้วครับ เพราะว่าเราเป็นเหรียญต้นน้ำเราเปิดตัวมาบาทหนึ่งตอนนี้ก็สามบาทก็ยังเป็นต้นน้ำอยู่ดี เพราะราคาเป้าหมายของเราอยู่ที่เหรียญละ ห้าหมื่น บาทเหมือนกับ Ethereum ครับ ตอนนี้เรากำลังเดินตามรถ roadmap ครับ ช่วง ช่วงอ่า roadmap แรกครับ ก็คือ roadmap ของตัว Mariner Page ครับ ตอนนี้เราก็ได้เปิดตัว Exchange ครับ เปิดตัว เอ็กซ์ ที ดอท คอม ครับ เปิดตัว ดี อี เอ็กซ์ Decentralized Chain เปิดตัว เอ็น เอฟ ที Marketplace ที่เราเห็นใน Mavi นั่นเอง นั่นเองก็คือ เอ็น เอฟ ที Marketplace ครับ แล้วก็ เอ็น เอฟ ที Bit Platform แล้วก็เปิดตัวอย่างต่อเนื่อง แต่ไฮไลท์คือสิ้นปีนี้ครับ <coughs> สิ้นปีนี้เราตั้งเป้าอยู่ที่ หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ครับจำนวน user อยู่ที่ ห้า ล้าน user ทั่วโลกครับ แล้วก็ DApp เราจะให้เสร็จภายในปีนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อย DApp ครับ แล้วเราจะเข้าธนาคารขนาดใหญ่ ในนี้อาจจะเป็นส่วนของ Binance หรือ Coinbase อันนี้เราต้องค่อยติดตามกันไป พอเข้าตรงนั้นได้แล้วเนี่ย พอพอตาม roadmap ได้แล้วเนี่ย ราคาเป้าหมายจะอยู่ที่ สิบ ดอลลาร์สหรัฐนะฮะ โดยประมาณตอนสิ้นปีนี้นะครับ ครับ ตอนนี้เราก็ถือว่าเป็นโอกาสทองครับ อยู่ในจุด วี อาร์ here ก็คือจุดเขียวของคริปโตเคอเรนซีรอบใหม่ครับ เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย บิตคอยน์ราคาขึ้นไปถึง หกหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์สหรัฐครับ ต่อหนึ่งบิตคอยน์ก็ประมาณ สองล้านสอง แล้วก็มีการย่อลงมา ตอนนี้ก็อยู่ราคา แปดแสน กว่าบาท เกือบ เก้าแสน เมื่อเมื่อคืนนะ ก็ถือว่าเป็นขาขึ้นรอบใหม่ในเดือนที่สองครับ ปี สองพันยี่สิบสี่ เราจะเกิดการ halving เกิดขึ้น ราคาบิตคอยน์จะอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น ดอลลาร์ต่อสหรัฐต่อหนึ่งบิตคอยน์ก็อยู่ประมาณ แปดล้านบาท ULTRON ของเราก็เป็นบล็อกเชน layer one เหมือนกันของเราก็อยู่ในจุด วี อาร์ here เป็นจังหวะที่เหมาะสมพอดีเป๊ะเลยที่ ULTRON เปิดมาในช่วงขาขึ้นพอดี เหมือนกับมีการ คิดและวางแผนไว้แล้วครับ นั่นเองนะครับ ทุกอย่างไม่ได้เกิดโดยบังเอิญ ทุกอย่างเกิดจากการคิดและวางแผนไว้แล้ว ทุกอย่างตอนนี้เรากำลังเดินตาม roadmap แล้วเราถือว่าเราโชคดีครับที่เราอยู่ใน ช่วง period เริ่มต้นพอดีเป๊ะเลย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 เป็นสิ่งที่ เป็นข่าวดีผมก็เลยอยู่ตื่นเต้นอยู่ทุกวันเลยครับวันนี้ออฟฟิศของเราก็ยังอยู่ที่ดูไบครับก็มีเพิ่งมีการจัดงาน grand opening รอบแรกไปเมื่อวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม ที่ผ่านมานี้ครับทั่วผู้คนทั่วโลกก็ไปรวมตัวกันราคาเหรียญของเราก็เลยขยับเป็นสามบาทห้าสิบกว่าก็ถือ ถือว่าเรามีตัวตนครับเราเปิดหน้าทั้งหมดเรามีนายพลคนขอนแก่นที่มีคนนำเข้ามาต้องขอขอบคุณพี่พลคนขอนแก่นที่ได้เอาเหรียญอูตอนในราคาต้นน้ำสามบาทมาให้เราแต่ถ้าไม่มีนายพลคนขอนแก่นเราอาจจะรู้จักอูตอนในราคา หนึ่งพัน หรือ หนึ่งหมื่น บาทก็ได้ครับถ้าไม่มีท่านเอาเข้ามาเนาะเหมือนกับเหรียญต่างๆที่เราเคยสัมผัสแล้วมันไปแล้วเราถึงจะรู้เนาะโอเคครับพอยสำคัญที่สุดของวันนี้ก็คือโอกาสเนี่ยสำคัญส่วนใหญ่เนี่ย คน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับพลาดโอกาส อย่างเช่น Ethereum ราคาเมื่อหนึ่งร้อยบาทเมื่อห้าปีที่แล้วเราก็ไม่ได้ซื้อเอาไว้ครับเพราะเราพลาดโอกาส ครับไม่มีบอกใครบอกให้เราซื้อโดนขึ้นไปถึงราคา แสนแปดเราก็เราก็ไม่ได้ไม่ซื้อไว้อยู่ดีถึงตอนนี้ราคาห้าหมื่นหกหมื่นเราก็เราก็ซื้อไม่ได้แล้วเพราะว่ามันแพงไปแล้วแต่วันนี้เราโชคดีที่เรามีอูตอนในราคาสามบาทก็ถือว่าเป็นโชคดีต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับขอขอบคุณครับ
สอบถามนิดนะครับ คุณอุเทนครับ
ครับผม
เอ่อแพ็กเกจที่ใช้เงิน